วันนี้เราไปราชบุรีแต่ว่ามีกลิ่นหอมแล้วก็มีอาหารน่ากินเหมือนอยู่ข้างหลังเลย
ไปราชบุรี ขับรถสองชั่วโมง เตรียมกับข้าวไปด้วยเหรอ
ไม่ใช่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 
อุ้ยอะไร
มันคือ
นี่คืออะไรคะ
ขนม
อ๋อ
ขนมโอริโอ
โอริโอด้วย มีขนมอย่างเดียวเหรอ มีผลไม้ไหม
มีมีด้วยค่ะ
โอ้โห
เปิดอย่างนี้ลูก
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดราชบุรีครับเพื่อนๆไปหาพี่ๆน้องๆกลุ่มอเมริกันราชบุรีนะครับ ไปเยี่ยมชมรถสวยๆหาเพื่อนๆไปชมสมบัติกันที่จังหวัดราชบุรี เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับเพื่อนๆอ่ะมาดูเป็นดาวเตรียมของอะไรมาเยอะแยะเนี่ย โอ้โห
หรือไม่ช้อนหายไป
ช้อนหายไป
อยู่ในกระเป๋าเพนนาว
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวหก เดี๋ยวนี้กระเป๋าเพนนาวดูนะ
อ่ะ
มีเมส
มีแมส
มีสายคล้องเล็ก
โอ้โห เตรียมพร้อมกว่าไปโรงเรียนอีกนะเนี่ย ไปเที่ยวเนี่ย โอเคมีช้อน กินเลยเหรอ ไหนแล้วอันอื่นๆมีอะไรอีกมั่งขอดูหน่อยเร็ว เร็ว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 ในกล่องในกล่องกับข้าวมีอะไรอีก เตรียมอะไรมา เตรียมอะไรมาคะ โอ้โห เชอรี่ เนี่ย โอ้โห เชอรี่ อ่ะ
แล้วในนี้ก็มีน้ำนะ
โอ้โหเอามีน้ำอ่ะ โอเค โอเค
โอ้ย
อ้าวแม่ขโมยเชอรี่กินละ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ที่ราชบุรีครับผม ดาว ดาวอะไรเนี่ย เมนูอะไรคะ นมเหรอ นมเย็น เพื่อนๆมาเจอ พี่ชินที่งานอันนี้เรียกได้ว่าเป็นอเมริกัน
อเมริกันกันตะวันตกครับ
ตะวันตก อเมริกันราชบุรีครับพี่ชินสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมสมบัติพี่ชินครับสีส้มแป๊ดจอดอยู่ข้างรถเราเลยไปดูครับ
ผมนานแล้วนะไม่ได้เจอ
โอ้นี่ไม่ได้เจอพี่ชินแบบ
หลายปีเลยฮะ
หลายปี <laughs> ตั้งแต่ก่อนโควิดนะ
ตอนโควิดสามปี
ปี สามปีแป๊บๆเดี๋ยว สิบห้าปีเป็นคน จัดรถเหมือนเดิมนะพี่ปีนี้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะผมจะต้องจัดรถ อ่ากระบะเอ่ยรถเก๋งเอ่ยอะไรเนี่ยจัดให้มันเข้าที่ทางเมื่อก่อนรถจัด
สิบสาม
สิบสามปี
ไม่แต่หน้าที่นี้ต้องให้คนที่รู้จักคนนะจัดรถอะ
ใช่ใช่
ต้องรู้จักคนเยอะถึงจะจัดรถได้
วันนี้พามาดูรถพี่ชินครับเพื่อนๆนี่คือ
จี เอ็ม ซี
จี เอ็มซี
หนึ่งเก้าห้าสอง
ปีห้าสอง
อ่าห้าสอง
หนึ่งเก้าห้าสอง
ครับ นี่น่าจะทำมาได้ปีที่ เจ็ดแปดเข้าปีที่เก้าแล้ว
แต่เก้าปีอยู่กันมา
แปดเก้าปี ทำมาเนี่ย
นี่ก็สีเดิมตั้งแต่แปดเก้าปีที่แล้วนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ฮะ
โอ้ค่อน ค่อนข้างดีนะสีเสือทำมา
ก่อนทำก็คือผมแนะนำว่าเราควรจะยิงทรายทุกชิ้นก่อน พอยิงทรายเนี่ยมันจะสนิมทุกอย่างที่มันอยู่ใน ในในในร่องในเรือนนะมันจะออกหมด แล้วก็พ่นรองพื้นถ้าเราไม่ยิงยิงทรายนะมันจะปูดได้บางทีอันนี้จะไม่ไม่ค่อยได้ปูดเลยสีจะไม่มีปูด
ใช่ใช่ใช่
ยิงทรายทุกชิ้นออกไปออกไปยิง
คือ โอ้ตั้งแต่รู้จักพี่ชินมาตั้งแต่ทำรถแรกๆเลยนะโอ้โห
ครับ
มันก็ยังคงสภาพของมันมาอยู่ยันทุกวันนี้นะ จี เอ็ม ซี นี่มัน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 โฉมเดียวกับพวกเชฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
เทปห้าซี่อะไรพวกนี้ฮะ
เหมือนกันใช่ไหมพี่
แค่เปลี่ยนกระจังหน้าแค่นั้นเอง เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นแค่ตัวนี้เอง ปกติห้าซี่ก็จะเป็นอย่างนี้ body เดียวกันหมดเลย อันนี้เป็นอ่าใช่เป็นกระจังหน้า
อ๋อแต่แต่แต่อันนี้จะมีแค่สี่ซี่
ครับห้าซี่มันจะเล็กกว่านี้หน่อย
ก็จะมีซี่นับซี่ได้ทั้งหมดห้าซี่
อ่า ห้าซี่ แล้ว จี เอ็ม ซี จะเป็นอย่างนี้มันมีสามซี่ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่แล้วก็มีสามซี่
สามซี่ห้าซี่ก็มี จี เอ็ม ซี body เดียวกันหมด
ถอยได้ดู
อะไรเหมือนกันหมด
ถอยเข้าอีกนิดถอยเข้าอีกหน่อย
อันนี้วางเครื่องอะไรอยู่ครับพี่ตอนนี้
เอาแบบชนต้นไม้เลยอะ
อันนี้วางเครื่องดีเซลฮะเป็นอ่า
อืม
สี่ เจ ซีของ
ถอยนิดถอยนิด
ของอีซู
ไปได้ไง
เป็นซูเปอร์
เข้า
แท็กเตอร์ซูเปอร์
เข้ายุคน้ำมันแพงเลยนะพี่นะ
ครับ ผมจอดนะฮะเพราะว่าถ้าเบนซินเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง ระบบอ่าระบบสายน้ำมันอ่าจะอะไรการจ่ายหรือหัวฉีดอะไรเนี้ยแต่ถ้าดีเซลเนี่ยเหมาะสำหรับสายจอด
อ่าอ่าอ่า ไปจอด
ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ไม่จุกจิก
ก็ อ่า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 
ถ้าเบนซินจะจุกจิกเยอะนิดนึงแต่ว่าความแรงอาจจะสู้เบนซินไม่ได้
เออ แต่แต่ถ้ามันออกตัวไปแล้วลอยลำมันก็อ่าก็ลอยลอยไหลๆไปเรื่อยๆโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวพาดูรอบคัน
ก็ลอยๆไปเรื่อยๆฮะครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในหน่อยครับ
ครับ อันนี้ ก็จะเดิมๆฮะจะเปลี่ยนแค่ พวงมาลัย พวงมาลัยน่าจะเป็นของโฟกไอ้แฟตโฟไอ้พวงมาลัยสิบสองราศีนะฮะ
เฮ้ยพวงมาลัยเป็นสิบสองราศีด้วย
อืมแต่สวยสวยมากสวยมาก
ครับเป็นสิบสองราศีฮะตัวนี้ให้เพื่อนสั่งมาให้
อ๋อ มันเป็นของโฟกเหรอฮะ
ของโฟกฮะของโฟกใส่แต่งของโฟกใส่เอา เห็นมันสวยดีเป็นงาช้างไอ้ลายสีงาช้างเนี่ยสิบสองราศี อันนี้จะเป็นเขาเรียก five window ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตัวห้าห้าหน้าต่าง
อ่า ครับ
ก็จะ
ครับ
ทัศนวิสัยทางการมองก็จะดีกว่า
มองจะดีกว่า
เอ้ยอันนี้คือ
โอชินข้าวมันไก่ครับนายโอ
โอชินข้าวมันไก่
ครับ
หมายถึง พี่ชินเปิดร้าน
เปิดร้านข้าวมันไก่นะฮะข้าวมันไก่ก็ จานละยี่สิบบาทนะเริ่มต้นคนท้องคนพิการทานฟรีได้หมด ผู้ป่วยติดเตียงถ้าอยู่ในฝั่งธนสมุทรสาครก็มาขอเตียงได้ขอแพมเพิร์สทุกอย่างรถวีลแชร์อะไรพวกนี้เราก็มีบริจาคเรื่อยๆครับ
อ๋อ
นะถ้าต้องยากจนจริงๆนะถึงจะถึงจะ
อืม
ต้อง
บริจาค
ต้องตัวจริงนะเพื่อนๆนะห้ามตัวปลอม
ห้ามเดือปลอม
ข้าวมันไก่โอชินนะครับเพื่อนๆ คนท้องคนพิการเดินเข้ามาที่ร้านทานฟรี แล้วคนทั่วไปก็ ซื้อกินได้ในราคาแค่
เริ่มต้นยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับเพื่อนๆ แล้วอร่อยด้วยใครหลายคนไป
ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ชมรมอเมริกันนะฮะ อเมริกันก็เป็นรถอเมริกันที่เราเป็นรถเก่านะฮะอเมริกันเพื่อทุกสถาบันมอบเตียงมาให้เราเตียงหนึ่งนะฮะ อ่ามอบเตียงมาให้เราเตียงหนึ่งแล้วเราก็ แพมเพิร์สนะฮะวันนี้แพมเพิร์สครับวันนี้ร้านข้าวมันไก่ โอชินหรือนายโอชินนะก็มีโครงการ มอบเตียงผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับแล้วก็ ไม่มีไม่มีเงินซื้อนะครับ ต้องเขาบอกว่าไม่สามารถจะซื้อได้
ที่ เมื่อตอนนั้นละประมาณ อี พี ที่แปด เก้าอะไรประมาณนี้ครับผมผมได้มีโอกาสได้คุยกับพี่ถาพี่ถานครนายก
อือฮึ
เขาก็พูดถึงพี่ว่าพี่เป็นแบบอีกแรงแรงแรงบันดาลใจของเขานะในการเล่นรถในการ
อือฮึ ครับ ครับ ครับ
ในการทำบุญในอะไรหลาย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 อย่างครับ
ครับ ครับ
เพื่อนๆเข้าไปดูครับน่าจะประมาณ อี พี แปดครับพี่ถา ซี โอ อี นะครับพี่ถานครนายก
อ๋อ
เขาพูดถึงบุคคลที่เคารพอยู่สองคนมีเจ็กไก่กับพี่พี่ชินนะครับข้าวมันไก่โอชิน
ซึ่งเอ่อก็มีผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่ง
อ่า
อีกคนหนึ่งที่ที่เป็นรุ่นใหญ่ที่ไป ไปทริปครั้งแรกและแกก็แกมาเจอแกก็สอน
อืม
อ่า
อันนี้คือความประทับใจครั้ง
ใช่อันนี้ประทับใจอีกคนหนึ่งใช่คือเป็นรุ่นใหญ่ในวงการรถอเมริกันเนี่ยแหละ
อีกคนหนึ่งอ่าครับ ครับ
อ่าเป็นพี่ชิน
โดยเบิ้มปั้นดาวรับทำ mock up แกะโฟมปั้นหล่อทุกชนิดโอเคเพื่อนๆวันนี้ไม่รบกวนพี่ชิน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมรถคันอื่นๆอีก ติดตามว่าจะมีรถคันไหน สวยๆในงานอเมริกันตะวันตกนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ชินมากผมมีของที่ระลึกเป็นหมอน
ครับ
youtubeburm ครับพี่เอาไว้อิงหลังในรถครับผม
ขอบพระคุณมากครับ
แล้วเช่นเคยครับเสื้อหมอน youtubeburm นะครับซื้อได้ในราคาสามร้อยบาทอุดหนุนได้ในเพจ ยูทูปเบิ้มบ้านดูดาวนะครับทำงาน_เก็บเงิน_ซื้อรถ_แต่งรถสำหรับวันนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับพี่ชิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ